และเมื่อพูดถึงครอบครัวหมายเลขหนึ่งจะไม่เอ่ยถึงสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งย่อมจะเป็นไปไม่ได้นะคะดรจิลไบเดนก่อนหน้านี้ก็เคยเป็นสุภาพสตรีหมายเลขสอมาแล้วในช่วงที่โจไบเดนเป็นรองประธานาธิบดีสหรัฐในยุคข,ของอดีตประธานาธิบดีบารักโอบามาค่ะเวลาที่แนะนำหรือว่ากล่าวถึงภริยา โจไบเดนก็มักจะยกย่องและชื่นชมมาตลอดนะคะว่าเป็นคู่ชีวิตที่ให้การสนับสนุนเป็นกำลังใจให้เขาผ่านช่วงเวลาที่ยุ่งยากในชีวิตมาอย่างต่อเนื่องและที่สำคัญโจไบเดนก็ภาคภูมิใจมากที่ดรจิวไบเดนก็จะเดินหน้าทำงานประจำต่อไปด้วยนะคะในฐานะที่เป็นครูและเป็นอาจารย์ค่ะติดตามรายงานจากคุณกัญญาณัฐเตโชตอัศานีค่ะทัง <Good God. S 1> <laughs> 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 hey everyone, I'm Jill Biden's husband. <coughs> As you heard tonight, <coughs> excuse me, you can see why she's the love of my life, and the rock of our family. She never gives herself much credit. But the truth is, she's the strongest person I know. She's a backbone like a ramrod. She loves fiercely, cares deeply. Nothing stops her when she sets her mind to getting something right. And you know, for all of you out there across the country, just think of your favorite educator who gave you the confidence to believe in yourself. That's the kind of first lady, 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 this Jill Biden will be. <laughs> ในงานประชุมใหญ่ของพรรคเดมโมแครตเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาโจไบเดนเปิดตัวภรรยาของเขาภายใต้ฉากหลังของโรงเรียนที่ดรจิวไบเดนเคยเป็นคุณครูสอนภาษาอังกฤษด้วยความรักโจพูดเสมอว่าเขาไม่มีทางมายืนอยู่ตรงจุดนี้ได้หากไม่มีสุดที่รักของเขาในวันนั้น ดรจิวไบเดนเกิดในรัฐนิวเจอร์ซีย์เติบโตที่ฟิลาเดลเฟียพ่อของเธอเป็นนายธนาคารส่วนแม่เป็นแม่บ้านที่มีเชื้อสายอังกฤษสกอตติชดรจิวเริ่มต้นงานแรกด้วยการเป็นพนักง,งานเสิร์ฟขณะเรียนอยู่ชั้นมัธยมปลายที่นิวเจอร์ซีย์เธอจําจได้ว่าในขณะนั้นเธอชอบเรียนวิชาภาษาอังกฤษมาโดยตลอดดรจิวเริ่มต้นเรียนมหาวิทยาลัยครั้งแรกในสาขาแฟชั่นและแต่งงานครั้งแรกกับบิลสตีเวนสัน นักฟุตบอลมหาวิทยาลัยจากนั้นทั้งคู่เปิดร้านอาหารที่มีชื่อเสียงใกล้มหาวิทยาลัยเดลาแวร์ดรจิวย้ายไปศึกษาต่อด้านภาษาอังกฤษที่มหาวิทยาลัยเดลาแวร์ควบคู่ไปกับการทำงานเสริมด้วยการเป็นนางแบบกับเอเจนซี่ท้องถิ่นก่อนจะแยกทางกับสตีเวนสันหลังแต่งงานกันเพียง4ปีโจไบเดนเพิ่งสูญเสียภรรยาและลูกสาววัยหนึ่งปีจากอุบัติเหตุรถยนต แต่เมื่อโจได้เห็นรูปของดรจิลในโฆษณาท้องถิน่นแฟรงค์น้องชายของโจไบเดนจึงแนะนําให้ทั้งคู่ออกเดทกันหลังจากดรจิลเรียนจบปริญญาตรีเธอทํางานเป็นครูสอนภาษาอังกฤษในโรงเรียนมัธยมระหว่างนั้นโจไบเดนขอเธอแต่งงานถึง5ครั้งเธอเล่าว,ว่าเหตุผลที่เธอตอบตกลงในครั้งสุดท้ายคือเธออยากมั่นใจว่าลูกๆของโจจะไม่สูญเสียแม่เป็นครั้งที่สอง เมื่อแต่งงานแล้วเธอ,อยังประกอบอาชีพเป็นคุณครูนานกว่า13ปีควบคู่ไปกับการเรียนปริญญาโทอีกสองใบในด้านศึกษาศาสตร์และภาษาอังกฤษระหว่างที่โจไบเดนเป็นรองประธานาธิบดีในสมัยของโอบามาดรจิลยังคงเป็นอาจารย์สอนภาควิชาภาษาอังกฤษที่วิทยาลัยชุมชนนอร์ทเนเวอร์จิเนียพร้อมกับการเป็นสุภาพสตรีหมายเลขสอง ในช่วงนั้นเธอทำงานการเมืองมากมายไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมการศึกษาในวิทยาลัยชุมชนการให้ความรู้เรื่องมะเร็งเต้านมและร่วมทำโครงการ j o i n n n g f o ฟ c e ที่ช่วยเหลือครอบครัวทหารผ่านศึกให้สามารถเข้าถึงการศึกษาและการจ้างงานร่วมกับมิเชลโอบามาเธอยังเป็นอีกหนึ่งแรงสนับสนุนสำคัญที่ช่วยโจไบเดนหาเสียงในช่วงเลือกตั้งชิงตำแหน่งประธานาธิบดีเมื่อปีที่ผ่านมาผ่านการอยู่เคียงข้าง ช่วยสามีหาเสียงและเป็นปฏิการการผู้ชมที่จะขึ้นไปประชิดตัวใบเดนหลายครั้งส่วนเขาได้เป็นประธานาธิบดีในที่สุดภาพลากของสตรีหมายเลขหนึ่งในสหรัฐคือการรับบทบาทเป็นภรรยาแห่งชาติแม่แห่งชาติเป็นเจ้าม้าที่ดีที่ต้อนรับแขกสำคัญของประเทศและเป็นผู้มอบความรักให้ประชาชนดรจิลสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้สหรัฐอีกครั้ง เมื่อเธอเยืนยันว่าจะประกอบอาชีพเป็นอาจารย์สอนหนังสือเต็มเวลาตามที่เธอประกาศผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวก่อนจะขึ้นเวทีในงานประชุมใหญ่ของพรรคเนมโมแครตว่าการเป็นครูมไม่ใช่อาชีพแต่นั่นคือตัวตนของเธอกัรญยาณัเตโชตอัศนีไทย PBS รายงาน